น่ารัก อึแล้วแบบอึแล้วก็นอน
ตอนนี้ทุกคนทำงาน
ตัวรับ
ชะอมก็ยังหลับอยู่เหมือนเดิม
ใช่อึแล้วก็นอนอุ้ย
สวัสดีค่ะทุกคน นี่นกเอี้ยงตัวนี้ชื่อชะอมนะ นก บินมาเกาะตรงนี้แหละ ให้อาหารนกค่ะ อาหารสำหรับนกเอี้ยงค่ะ นกเอี้ยงนี้เป็นของคุณชาลีค่ะ หัวหน้าชาลี แม่มันออกไข่ เขาบอกแม่3 อาทิตย์แล้วนะ เขาบอกแม่มันออกไข่ แล้ว มันตกมาตายตัวหนึ่ง ไข่แตกตัวหนึ่ง แล้วก็2ตัว ลูกนก2ตัวบินไป เหลือตัวหนึ่งเขาได้เก็บมาเลี้ยง 3 อาทิตย์แล้วค่ะทุกคนเนี่ย มันยังกินเองไม่เป็นนะ ยังกินอะไรไม่เป็นก็เลย มีอาหารนกเอี้ยง กินอีกไหม นี่ค่ะ ความน่ารักของนกเอี้ยงนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองให้นกเอี้ยงหยิบเลขนะ จิกเลข3เลขเนาะ พรุ่งนี้ขอหวย3ตัวตรงๆกันค่ะ
ไอ้ ครับ ผมไปกินข้าวบ้าง ผมกินไข่เจียวอยู่
โอ้ตายแล้ว
ผมอะไร
เอาเงินให้ผู้หญิงหมด
เงินให้หมดแล้ว
เอา
ตายแล้ว
ตายอยู่ไม่ได้แล้ว
กลางวันกินไข่เจียวไง กลางคืนก็กินอย่างอื่นไง
อร่อย อร่อย
ไข่ต้มแล้ว เงินลดระบบ ลดระบบลดระบบ
เอาไหม อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว กินน้ำไหม กินน้ำไหมอ่ะ อุ้ย มีน้ำไหม เอาน้ำไหม น้ำใส่สลิงให้กินค่ะทุกคน ไม่รู้เขาเลี้ยงกันยังไงเนาะ น่าจะอิ่มละ ไปป่ะ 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 ไปไหม เดี๋ยวก็นอนน่ะ นอนอยู่ตรงเนี้ย ไม่ยอมอยู่ในกล่องละ เอาอีกไหม อิ่ม อิ่มค่ะ โอเค โอเค กลางวันนะคะ ทุกคน ชะอมก็จะนอนอยู่ อย่างเงี้ย นอนบนเนี้ย นกเอี้ยง ชื่อชะอมค่ะ นี่หลับเลยค่ะ หลับ หลับแบบหลับเลยอะ
โอ้ยดีไหมเนี่ย
ตื่นเขาจะร้อง
เปิดไฟด้วย
อ้าว
ไม่อยู่ร้อนเงา
ตลอดเลย
ไม่อยู่ที่เก่าแล้วทีเนี้ยกูอะ อยู่ที่ทั่ว
ขอนั่งด้วย
ไม่กดนกใช่ไหม
ทำไมอ่ะ มีอะไรบ้าง อะไร
อีกอันนึงเขียนได้ไหม
ได้ เฮ้ย
อะไร
ทำไมไม่กินกันล่ะ
เอาอะไรอะ
เครื่องกระดาษ
กินไปแล้วกัน
เหลือเหรอ
งั้นหนูพิมพ์
เลิก
ขวดเด็ด พรุ่งนี้ให้เลขเอ้ยวันศุกร์จับเลขให้หน่อยนะ ขอ3ตัวตรงนะ
นะมึงจะอยู่ให้เป็นสุข
หลับแล้ว ชะอมน้อย
เดี๋ยวไปทำหางานมา
สรุปนอนหลับค่ะทุกคน หลับอยู่ตรงนี้เฉยเลย
ต้มไหม หนูจะมาเปิดให้ดู
ไม่ติดแล้วมึงนก ติดได้ไงมัน
เอาอาหารไปป้อน
สัตว์เนี่ยมันตัว